สวัสดีครับพบกับรายการ Step2day Daily รายการนานาสาระทางด้านกีฬาที่จะเล่าเรื่องราวของวงการกีฬาจากทั่วทุกมุมโลกมาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะมาในหัวข้อการแข่งขันกีฬาที่มียอดผู้ชมมากที่สุดในโลก การแข่งขันกีฬาที่มียอดผู้ชมสูงที่สุดในโลกนะครับคงหนีไม่พ้นกีฬาฟุตบอลที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออร่อยเหลือเฟือกับการแข่งขันฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะมียอดผู้ชมมากที่สุดในโลกวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีการแข่งขันมานานเหลือเกินนะครับการแข่งขันฟุตบอล ไปให้กับผู้ชมมากกว่า212ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็มีผู้ชมมากกว่า643ล้านคนที่ดูอยู่ทางหน้าจอนะครับมีผู้ติดตามข่าวสารต่างๆเนี่ยมากมายนับไม่ถ้วนนะครับคนดูในพื้นที่สนามเนี่ยทุกๆนัดนะครับโดยส่วนใหญ่จะกินพื้นที่ที่นั่งนะครับมากกว่า 92% ของความจุเลยทีเดียวทำให้เป็นกีฬาที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทีมดีๆที่เคยได้แชมป์นะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่ชื่อด้วยกันจะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้แบดเบิร์นนะครับแล้วก็รวมไปถึง แชมป์ปีล่าสุดนะครับอย่างลิเวอร์พูลด้วยนะครับ สโมสรที่เข้าร่วมนะครับก็จะมีทั้งหมดมากกว่า47สโมสรด้วยกันในปัจจุบันนี้นะครับ แต่เชื่อหรือเปล่านะครับว่าฟุตบอลอังกฤษนะครับประสบความสำเร็จมากในทวีปยุโรปนะครับมาตั้งแต่ปี 70 80 แล้วก็รวมไปถึงตั้งแต่ปี 85 เป็นต้นมาจะเริ่มฮอตฮิตมากในภูมิภาคนะครับสโมสรฟุตบอลอังกฤษนะครับถึงแม้จะเป็นต้นตอของกีฬาฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษก็ตามแต่ก็เคยถูกแบนนะครับเนื่องจากเหตุอัฒจันทร์ถล่มนะครับในการแข่งขันเกมยูโรเปียนคัพในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็จะเป็นคู่ของลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสในสนามเฮเซลสเตเดียมนะครับทำให้มีปัญหาต่างๆตามมามากมายนะครับโดนแบนกันไปครั้งหนึ่งแต่ในที่สุดนะครับกาลเวลาก็นำพาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาให้กับพรีเมียร์ลีกนะครับนั่งอยู่บนบัลลังก์ของลีกการแข่งขันกีฬาการแข่งขันฟุตบอลที่มียอดผู้ชมมากที่สุดในโลกและนี่คือเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกครับ หากดูคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจฝากกดไลค์หากรู้สึกว่าใช่ฝากกดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตจากรายการของเรานะครับ Step2day Daily วันนี้สวัสดีครับ